น้องฮู้เรื่องนี้อ่ามีบ่ยาวกับ อ่าบ่ดีสองคนพี่น้องเอ้ยที่ ฮู้ดีเนาะที่อยู่อ่า ที่พอสิเว้าได้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพอมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยเป็นอ่าเวลาที่ฝนตก ยิบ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 หรือว่าลิ้นเบิดมื้อเบิดคืนเนาะตั้งแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะในการมาอ่าของซุมเฮาตอนนี้ก็ ลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะสัญจรของเฮานี่ก็มีแต่ขี้เปื้อนเปื้อขี้ตมพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องเอ้ยไปไสก็มันบ่ท่วงบ่ทันนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีหาสิมาแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือเรื่องราวที่พ่อแม่พี่น้องฮู้หั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ยาวสิมาเล่ารายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องฮู้เรื่องนี้อ่ามีบ่ยาวกับ อ่าบ่ดี สองคนพี่น้องเอ้ยที่ ฮู้ดีเนาะที่อยู่อ่า ที่พอสิเว้าได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้บ่ยาวยังเว้าหยังหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีคนฮักก็ต้องมีคนสร้างหมู่เฮาพี่น้องเอ้ยเพื่อหมู่เพื่อพวกเพื่ออ่า ในการให้เพิ่นอ่าเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องมีหยังเฮาค่อยมาชี้แจงทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผิดถูกกันในก็กราบขอโทษขออภัยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายผู้หลายคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ เป็นห่วงเป็นใยเนาะแล้วก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นอยากรู้แล้วก็ ทางหมู่เฮายังจะตอบคำตอบให้ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออ่าเห็นบางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าไปต่างๆนานา ซึ่งบ่แม่นความจริงก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะก็บุคคลนั้นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ แค่นี้เราก็ฮู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นบ่หวังดีกับ หมู่เฮาเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีแต่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาก็อ่าเว้าบ่แม่นความจริงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คนที่อยู่อยู่ที่คนที่เห็นที่สุดก็แม่นบ่าวยาวกับบ่ดีเองพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ บ่าวยาวยังเว้าหยังบ่ได้เนาะก็มี เอฟ ซี และผู้หลายคนอ่า ถามเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะว่า คือบ่ไปอ่า ซอยทางนั้นพี่น้องเอ้ย ทางหมู่เฮาซอยเต็มที่พี่น้องเอ้ยเนาะซอยเหือซอยแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหากันมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบางเทื่อพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้เห็นแล้วก็คอมเมนต์มาว่าเฮาทิ่มหมู่ทิ่มพวกก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย อ่าบ่แม่นว่าทิ่มหมู่ทิ่มพวกพี่น้องเนาะเอาก็เอาไว้ก่อนพี่น้องเรื่องนั้นพี่น้องมีแต่ว่าทางบ่ยาวนี่สิขอ อ่าไปใส่บ่ท่วงบ่ทันแล้วเข้ามาหาทางน้องรอดกับน้องส้มโอพี่น้องเนาะ ส่วนเฮือนซ่านน้องส้มโอเพิ่นในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อ่าคือว่า โค้งขึ้นหลังคาหลังซานก็คือว่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะและเมื่อไหร่เพิ่นสิได้ปลุกและมุง หาสร้างแล้วหรือยังพี่น้องเลยเนาะ ไม่ตอกก็มาเลยเนาะแล้ว แล้วก็เอาลิ้นเอาร้อนจันหยะเขาเครื่องเขาซ่านก็เรียกเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเลย เอาก็เรื่องก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิร์ดกุศลสุขคนพี่น้องที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทาง ทีมงานสายบุญหมู่เฮาเบิร์ดกุศลสุขคนเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวไปทักไปทายสบายดีทั้งน้อง รอดและน้องสมโอเพิ่นกันเลยพี่น้องไป เนาะพี่น้องเลย นี่ก็อ่าเฮือนน้องสมโอเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้เฮือนเราก็ ไม่ตอกกะ
สวัสดีเด้อ
สบายดีบ่เสียงถามไม่หนึ่งก็บ่เสียง
โอ้ย
ถามไม่หนึ่งแน่
มาถามในกล้องเคยดูได้คันถามกะ
จะถามข่าวข้าวนี่แหละ
โอ้ยเอาได้ได้เนาะ
สบายดีสบายดีบ่เสียง
โอ้ยอ่ะคือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ขออนุญาตเนาะ
อัน เป็นอะไรทางพอตาเฮา
ทางพ่อตานี่ก็ น่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่า
จังบ่ดีขึ้นบ่
แม่นเพราะว่ามัน
แบบว่าอาการเราคือทรุดลงทรุดทรุด
มีแต่ชุดลงในบ่ยาวคงข่อยก็จักสิจังใดมีแต่ว่าขึ้นอยู่ตั้งครอบครัวเพิ่นนำว่าตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในระหว่างว่าไปเอาไปหยังแต่ว่านั่นก็จึงปรึกษาทางลูกหลานอีกเทื่อนึง
เพราะว่า โอ
ข่อยก็เว้าหยังบ่ได้
้ เพราะว่าครอบครัวเพิ่น
แม่นเพราะว่าเฮาแค่ลูกหลานแค่ลูกเขยซื่อๆเออมันขึ้นอยู่กับครอบครัวเพิ่นอีกได้เฮาสิเฮ็ดหยังก็เป็นทั้งเทื่อเป็นหั้นเป็นนี่มาโดด
อ๋อแม่นๆๆพี่น้องเนาะ และ
มาโทษข่อยบ่ได้อีกเด้
แม่นๆๆพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะเฮาเพื่อตัวนี้นำเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพิ่น
ลูกเขยเลยพี่น้อง และการเอาไปห้องหมอก็คือกันพี่น้องเอ้ย
อืม
พาลูกสาวบ่ไปนำนี่บ่ไปได้บ่เสียงเอ้ย
นั่นแหละยังว่า ต้องต้องมันมีหลายปัจจัยอยู่
แม่นปัจจัยคือบัดเพิ่นเป็นเป็นหั้นเป็นนี่มาบัด ยากหั้นนะบ่เสียง
อืม
อ่ามีแต่ว่า เพิ่นเซาไวๆเนาะคำว่าเพิ่นนั้นสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นทางเบิ่งก็อยู่เรือนบ่เชียงนี่แหละ
อยู่เรือนเจ้าเองเนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่เรือนทางเพิ่นเองน่ะบ่มีไผมาเบิ่ง
โอ
เฮ้ยลูกเต้าก็อ้ยู่ไร่อยู่นานี่ก็
ยามลำไห้ลำนาเนาะ
ไร่ลำนาก็จักจังไดก็บ่ฮู้คือกัน อ่าทางแม่น้องเปลวเลยให้มานอนอยู่เรือนนี่ก่อน
อืมๆๆโอ้ยตกเขาตกเขาเด้เนาะบ่เสียงเอ้ย
โอ้ย
เอามีแต่ว่า ถามนิดนึงฉบับนี่เฮือนอันนี้ซะ
ทางน้องสม
ครบเบิดแล้วบ่
โอเนาะงบนี่ก็รออยู่ในระหว่างขึ้นโครงหลังคาบ่ยาว
โอ
คืองบตัวนี้มาครบแล้วแต่ว่ารอสร้างบัดนี้
้ เราจะสร้างเนาะ
โดย
บัดหน้าพ้นแม่นบ่
หน้าฝนช้ำจะว่าสร้างก็สิได้พักเบรกไปลำให้ลำหน้าก่อนบ่จัก
โดยๆโอ๊ยเปียกเลยนี่พี่น้องอ๋อบ่จะบ่เสียงเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนก็ได้เนาะ
โดยโดยอ่ะเนาะ
โดยขอส้นผลก่อน เอาพี่น้องก็ฝนมันตก ลงมามิดอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เด้เพราะว่าไม้เขาถูกฝนบ่ได้พี่น้องเนาะ ไม้ถูกฝนนิดนึงก็มันไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปาตะ จ้างตกขักตกเน่แท้เนาะน้ำจนล้นหม้อล้นทางพี่น้องเลย โอ้ย บาปเลย มีแต่ว่าเพื่อนท่านนี่ถ่าแต่สร้างบ่ อืมลองหาสร้างมาหันไว้เนาะอยู่หันได้หันแล้วละแล้วบ้านยังไหมฮะ
แต่ว่าได้ได้แล้วสร้างแต่ว่ายังขาเพิ่นว่ายังเห็นยังว่าติดกะโหลกะเล
โอ้โอ้โอ้รอสร้างว่าไงเนาะ
เออ
ฮึบโอ้ยยังไง
แล้วตามชาวเฮือนเด้อทางในทางเทิงหัวน่ะ
ได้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 สบายดีละอีละ
สบายด
เอ้าคือใส่เสื้อคือกันเถอะ
ี เสียมีงา
เสื้อเขาเจ้าซื้อมาแล้วมันมันมันต้นใหญ่กว่าตัวเขา
เออเอาเอาขนมเลยได้ โอ้บักนัดบักนี้
เขาแล้วเอาให้ ต่อไปขายเขาเจ้าเพิ่นบ่ได้
หวานเด้บักนัดนี่นะ
เสียง
ขายแล้วเอา
อืม
เอาเพิ่นนงบัด
อ๋อ ยังบ่แล้วอยู่เนาะเส้นซานเจ้านี่
โดย
มื้อได้สิแล้ว
โอ้โห
โมโห
ก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเวียกเพิ่นว่าแล้วเวียกทางเพิ่นสิมาเฮ็ด
เอาภาษายังบ่ทันแล้วเวียกบ่ อ๋อกินแล้วข้าวหน้ามื้อนี้ล่ะ
กินแล้ว
แล้วยังกินมื้อนี้
ตอนเป็นน่ะสั่วหมักโม
ซั่วหมกหมู
โดย
ว้าว <laughs> บรรยากาศพี่น้องก็ตกเบิดมือเบิดเว้นบ่มีมือยศมือย่อนเลยบาดนี้ ไม่สะลงสะลานี่มาแตะดนนะบ่ดุ
โดยไปเทิงแล้ว
ลายนี่
อืมเอาอดเอานะเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ
เออ
โดย
เดี๋ยวก็แล้วแหละเนาะ
โดย
ถ้าพ่อเจ้าไปใช้ซะ
ไปเยี่ยมอ้าย
ไป
อือ
ไปเยี่ยมอ้าย
ถามลูกเป็นไงเฮ็ดเวียก
ไปเยี่ยมอ้าย
ไปเยี่ยมอ้ายเยี่ยมไปใช้อีกล่ะ
โดย สวรรค์
อ้ายเพิ่นบ่ได้เป็นหยังบ่ไปเยี่ยมแบบใด
ไปซื่อๆนี่แหละ
ไปซื่อๆ
อ๋อไปเยี่ยมถามข่าวๆกันเนาะ
พอไปใช้ เลย
โดย
อืมปูนี้บ่แข็งมันบ่ถึกฝนบ่ล่ะ
โอ้
บ่
คันคันตำแน่แล้วก็สิ
พวกควาย
เอ่
ยันอยู่
อย่านแต่ปูนนี่แหละพี่น้องแข็งก่อนเนาะ
แล้วก็ห้ามออกห้ามออก
โดย
อ่า
ห้ามออกแล้วเอาบล็อกมาใส่แล้วเอาแป้งมาปะ
พอได้อุ่นน้ำควันไฟนี่เนาะ
โดย
กำลังกำลังเอาสิดัก
สามรถ ดังกับน้ำติด
ปูมีดปูงู
ฮะ
ดังดังกับน้ำติด
โยมันดนตกสิเนาะ เป็นไปได้ฝนตกจะจ้าอยู่
กัน ปูประคองนะ
ยาวได้แม่
อืม เดี๋ยวอย่าหรอกเอาอุ่นเลย
อุ่นเนาะ
แม่น วนวนอย่างได้อุ่นได้เดี๋ยวนี้คักเก้ คันกลุ่มกลุ่มคักเก้ยัง อ๋ออดเอาอดเอาเดี๋ยวก็แล้วโอ้บักนัดบักนี้นี่หวานได้นี่เอาไว้เนาะ
โดย
เอานี่ไปปลูกไว้
โดย
แต่ว่าแนวมันแบบนี้บ่คือจังได
เออ เนี่ยมันแบบนี้ออกนัดมีนี่ อืม จะเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ดินร้อนตอนหยาเพิ่นก็เอาเข้าเบิดเรียบร้อยเนาะ อ่าอดเอาอดเอาเดี๋ยวก็แล้วแล้ว เดี๋ยวจังหน่อยก็ขึ้นโครงสร้างที่ว่าอันนั้นบ่ สร้างรถบ่
โดยสร้างรถกับสร้างแอร์
อ๋อ สร้างรถกับสร้างแอร์
โดย
โอ้สีมือดีเด้สร้างรถ กับสร้างแอร์เนาะ งามเด้อน่ะ
โดย
สีมือเพิ่นงามเด้อจ้ะ
โดย
อ่าๆก็แล้วแหละเนาะ
โดย
เมื่อวานเมื่อวานนี่บ่คือมื้อก่อนนั่นเงินมีเงินตกมาในต้นกล้วยนะ
โดย
โอ้เงินยังคืออยู่ในต้นกล้วย
โอ้โห
เออ
พอบุญไปพอบุญไปสั่น
มาบุญไปสร้าง
สองรอบแล้วเราสั่น
โอ
ได้สอง้รอบเลย แม่บุญก็ไปสั่นนำแม่บุญบ่ได้
มามาบุญท่านมาไล่ป่ะนะโอ
โดย้
มันก็คักแล้วซะ <laughs> อย่างไงเนาะ แต่เงินยังไงลูก
เงินงบหลังคา
เงินงบหลังคาบ่
โดย
โอ้ โอ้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 
ไปเฮ็ดเอา
ฮะ
ไปเฮ็ดเอา
เพิ่นเฮ็ดเอาบ่
โดย
นึกว่าเงินออกมาในต้นกล้วยนะแม่นบ่ซะ
อืม
<laughs> เออ เออ บ่ได้ไปตรงตลาดบ่มื้อนี้
ไป
ไปใกล้ๆเป็นโมงโมงเสือ
ไปซื้อแอร์
ไปแล้วมาบ่ อืม
โดยถ้าหน่อยนอนรับเขาเหรอ
มันรับพะเลาะ
โดย
<laughs> ว่าเสือนี่คักคือเนาะ คือกันเลย
โดย
เสือเขาเจ้าสั่งเสือสั่งเสือเขาลาย
เขาให้บ่ด้วยนะ
เพราะว่าลูกเขาเขายังน้อยลูกเขายังน้อย เสือเขาใหญ่กลัว
อืม
ทำผู้ชายก็ได้มันห่มห่มเราจักความรู้เฉยค่ะ
อืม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 
ห่มถึงชะถึงชายเราไปอยากให้เราอยู่ได้
โดยโดยโดย <sighs> อดเอาอดเอาเดี๋ยวก็แล้วแหละเนาะ
อืม
เพื่อนเขาเองค่ะ โดยเกิดที่ตาย
อ
ไปเนี่ย
ืม
เขาตกบน
หัวอยู่บ่เพื่อนนี่
ทั่วเลยนะ
หัว
หัวร้อย
โดย
หาหมองกัน ตรงแล้วบ่
อืม
โดยหัวเขานั่นน่ะเดินจะขาดเขาเด็กตรงหัว
ทางอ้าวและหัว
ฮะ
ทางอ้าวหัว
อย่างก็
ทางอ้าวนะหัว
ทางจันทร์หัว
โดยทางขลอด
ทางอ่าวนะหัวใช่บ่
โดย
อ่าวจะไปใช้ใช่ไหมนี่
เป็นมาเนี่ย
อ่าอ่าวไปใช้ไหมนี่
อยู่เทิง
อยู่เทิงเนาะ
โดย
ฝนมันตกขึ้นยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะโอ
แต่ว่าทางพอเตียง้มุ่งโบโบเปียกแต่ว่าโบหัวมันได้แต่ว่า
ทางพอเตียงหัววงบ่เปียก
โดย
ว้าวคักแล้ว
พอเตียงไปต่อทางกู
อืมเอาไผไผในเฮ็ดในนี่นะกระตูบนี่
อืมอืมพอพอสั่งพอสั่ง พอสั่งนี่เนาะ โดยพอก่อนมัน
อ๋อบ่าวดี
โดย
โอ้บ่าวดีเฮ็ดให้
แล้วก็
เออ
แล้วก็พอหลอดนำ
อื
มันหัวมันลบเบิ่งมันกันตะกี้เนี่ยงานแม่มัน
ม อืม เมื่อนั้นไปวัดบ่อยลูก
อืม
ไม่เคยไม่เอาหรอก
เมื่อนั้นไปวัดไปช่วงกินดินช่วยเพิ่นบ่
โดย
โอ้มาพากันมาจักโมงอะนะไปวัดป่าเมื่อนั้น
โอเค โดย
สามสี่โมง
สามโมง
สามสี่โมงออกมา
จ้ะ
เออดีดีดีซอยเพิ่นจั่งได้บุญได้กุศลนำกันนะลูกเด้อ
โดย
ดีได้แหละเนาะ
เดี๋ยวเขาคนมาต้มกันไปนั่นหมดเลย
เออไปไปเนาะ
ตัวเองเห็ดของไก่แบบนี้
ซอยกันคนละไม้คนละมือได้บุญนำกันลูกเนาะ
โดย
พอดีมื้อนั้นไปเห็นน้องเพิ่นไปวัดพี่น้องไปซอยเวียกซอยงานซอยอ่าวัดป่าหรือว่ายังบ่แม่นวัดป่าพี่น้องเป็นอ่าธรณีสงฆ์พี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเรื่องบ่เรื่องวัดป่าเรานี่ก็ทางตอนนี้ป๊าดโธ่ทางโหดพี่น้องอันนี้หมาไผนี่น่ะ
น้าก็จะเอามาให้
ไผมาให้
มันเรื่องมาเป็นเลยเอามา
สร้างมีคนเอามาให้แท้
เอามาเพิ่มไปเอามาให้
ขอนำเขา
มีเจ้าของมาเลี้ยงเฝ้าเรือนเฝ้าชานบ่
โดย
บ่ได้มันเห่าในเรือนในชานบ่เอออาๆๆ
โดย
ตัวใหญ่ก็อยากเฮาจะมาเป็น
อ
ตัวจะได้
ืม
อันนี้ก็มักเฮา
อืมๆๆๆจ้าๆๆ
คิดฮอดพ่อยาวอยู่
อา แม่นบ่น้อ
โดยอืม
แม่นปากหวานแน่เนาะ
คิดฮอดอีหลี
แม่นบ่
โดย
<laughs>
งามงามหมักโม่มื้อนั้นกัน จมคิดฮอดพ่อยาวอยู่กินหมักโมกะ
เออกินข้าวหมักหมู
โดย
อ้าวอยากกินนำพ่อยาวกินข้าวหมักหมูตั่วนี่
โดยคิดฮอดพ่อยาวพร้อมและ
แม่นบ่
ซื้อหมักโมมาให้
แม่นบ่
โดย
แม่นแท้
โดย
อืมเอาคิดฮอดคือกันเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ค่อยมาพี่น้องเอ้ย
โดย
เออมื้อนี้ก็มาอัปเดตเรือนชานน้องเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องกันเนาะ
โดย
อ่านี่เด้พี่น้องโอ้โตกำลังขึ้นโครอสร้างรถนะพี่น้องในตอนนี้เนาะรอสร้างรถเพิ่นมาเอ่อแล้วจากเฮือนสาวพลพี่น้องกันเนาะมันก็เลยมาต่ออยู่นี่คอกยังน่ะลูก
ข้อไก่ ไก่
เออไผเฮ็ดน่ะ
แม่ละกับแม่ย่าแม่ย่าเฮ็ดทางแคม
อัน อันนั้นแหละ
โดย
เออมีใช้ไก่นะไก่ใช้
อยู่กองตลาด
ไก่ของตลาด
ไผเอาไก่มาให้
แม่ย่าไปซื้อ
โอ้ตัวเท่าไหร่น่ะ
เจ็ดสิบห้า
ตัวสิบพัน
เจ็ดเจ็ดสิบห้าพัน
ตัวสิบเจ็ดสิบห้าพันโอ
โดย้
ได้ยักตัวลูกได้ยักตัว
ได้เจ็ด
เจ็ดตัวโอ
โดย้
แล้วมีเป็ดนำบ่
โดย
เป็ดยังพันมี
โดย
แต่ไก่เนาะ
โดยไก่กัน
ไก่ใหญ่นี่บ่คือไก่น้อย
เออแฮะ
ไก่น้อย ดื้อได้ได้พะยาวไก่นะ
อืม ลื้อ
โดย
อุ้ยพอเต่าแบบ
หยากมืออยู่
ไก่ยังลื้อแท้ <laughs> ไปซื้อมาแต่ไสน่ะ
อยู่สวรรค์
อ๋อ
ไก่ไก่คอกเดียวนะบ้านนอกประมาณ
อืมๆๆๆ
กินน้ำดื่มน้ำคือเป็ดนี่
โอ้
หนักมันหนักจะเป็น
อืม
ตกเตี้ย
โดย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 
เลยมาแต่ใหญ่ที่มันเสียมันหนักเลย
อ๋ออืมไผพื้นไผก็เอาเข้าไล่ใส่บ่ไล่
เออได้ เออ
ใช่แล้ว
คักบ่บัด
โดย
บ่ได้เมื่อยเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ใส่คักเลยได้ใส่ไหลตะกี้หยอบจ้ะเกือบวันนี้คักแล้วบัดนี้
แล้ว
โดย
เป็นคือกัน
แต่นอนฟังเสียงฝนจะจอกแรกกลางคืนนี่พี่น้องไงบ่ได้ไง
โดย
อากาศฟ้าแห้งเบาแห้งตกมาแห้งบาด
โดย
ตกแห้งก็ดีเนาะ
ตกแต่เช้าฮอดค่ำเลย
แต่เช้าเพิ่นได้ผลนี่เนาะลูกเนาะอืม
โดย
ตกคักตกแน่
โดย ไปตลาดก็ตกอยู่
โอ้
มันหัวทางทางปูนและทางยาว ทาง มันหัวแล้วเนาะ
อ่าตะ เมื่อบ่ได้บาดนะ <laughs> มีมีจ้องบ่ดุ
ก็บ่มี
มีแต่กุ๊บอืม ได้แล้วบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวมันก็ไหวหรอกเนาะ โอ้เฮงมาเฮงมาบาดนี่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ โอ้ป้าตะ
อืม
สัตว์โอ้โอ้ลงมาบาดนะ อ้าวพี่น้องเลยรอบบ่เกินอ่า เฮิงหรอกเนาะพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องเลยเนาะทางครอบครัวน้องรอดเพิ่นก็
อืม อืม
ถือว่าได้รับข่าวดีพี่น้องเลยเนาะ จากอ่าทีมงานเฮาพี่น้องอย่างต่อเนื่องอยู่เนาะ ทางน้องๆเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยขยันเนาะ
มีแต่คัน
เป็นคนนิสัยดีพี่น้องเลยเนาะ อืม อ่าตัว เอ้า
มีแต่คันจอกแฮ
กระจ้องกับเจ้าบันใหญ่เนาะ
<laughs> ไม่น่าเก็บมาละ
รับไปล่างกระจ้องไว้ให้กระจ้องกันใหญ่แท้กระจ้องกันเลย มันบ่มีคนหัวกระจ้องกัน เออ จ้องกระจ้องห้างของจักบ่
แต่ว่าอันแนวบุแนวบีบมันน่ะอืมบ่ได้
เฮ้ย ตกแห้งดีเนาะ
โอ้ย
จ้องมา กระจ้องบ่ เนี่ยกระจ้องกันใหญ่แท้
และตัวใหญ่ก็ลืมมัน ลืมแล้วเขาก็เมียนให้ก็เมียนให้ก็จะมากครับ
เอ อ
แกที่โอ้มันแกเลย
โอ้ ไอ้กระจ้องกัน
เอ๊ะ อืม
บิดหัวอยู่วะนี่
ข้างล่างแล้ว สอง
ตกตกไงบาดนี่น้องเลย อ๋อเฮงดีพายุถล่มแล้ว
เจ้ามัน เดี๋ยวเก็บเงินใหม่ก็ที่เอาให้กันมาบริษัทก็ได้ฟ้ากันแบบนั้น
อ๋อ ตัว มาสลากับว่ายังไหวป่าคนเลยยังไง จำเป็นแล้วเนาะ โอ้
เบิ่ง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 นี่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 ทางนี้ทางนี้มันบ่ได้แม่นนี่มึงเบิ่งมึงอย่าเถียงกูหรอกมึงอย่าเถียง
ตกคักตกแน่
มันหักเลยมันหัก
ตกขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
อย่ามันใส่โลดใส่พะยาวโลด
อ่า อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นนักก็คือของเรา
เดี๋ยวมายาวสิขอจบคลิปคลิปคลิปลงคลิปนี้ก่อนบัดนี้เนาะฝนตกว่าอย่างกับบ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของมายาวคือเก่าคือเดิมเนาะไปสามีแต่พอกลับป้าก็ได้บัดนี้เด้อ
โอ้ย
ฝนตกแล้วเนาะโดยโดยโดยสบายดีโดยก็ แห้งๆบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เราจะได้บาท
เอ้าเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี